พบกับสายไหมไฮโซนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ข้าวผัดปลาร้าค่ะปลาร้าบองนะคะปลาร้าบองคือปลาร้าที่ใส่เครื่องเทศแล้วก็สับแล้วก็เอาไปผัดนะคะมีเครื่องปรุงตรงนี้นะจ๊ะมีปลาร้าบองที่ผัดแล้วสุกเรียบร้อยนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนทานข้าวเรานะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่ หอมแดงซอย มะเขือเทศซอยสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ กระเทียมเจียว1ช้อนโต๊ะค่ะ ต้นหอม มะนาว ต้นหอมซอยกับผักชีฝรั่งค่ะผักชีใบเลื่อยนะคะ ซอยด้วยนะคะ ซอยหยาบๆค่ะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะ แตงกวาเราจะหั่น2 step นะคะ มีแตงกวา แล้วก็มีไก่ยอนะ เราใช้ไก่ยอ ไก่ยอเราจะหั่นชิ้นเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยม ไว้เวลาผัดลงไปแล้วเวลากินมันจะได้ mixture ได้เคี้ยวมันค่ะ แล้วก็ทำรูปทรงสวยงามไว้ แล้วก็มีฮอทดอกไก่ไส้กรอกไก่ค่ะฮอทดอกไก่ค่ะ ทำสวยงามไว้แล้วก็ทำเป็นดอกกุหลาบด้วยค่ะ ดอกกุหลาบตามใจ คนทำนะคะ ไม่รู้จะเป็นดอกกุหลาบหรือเปล่าคะเป็นดอกกุหลาบแล้วก็เป็นดอกไม้เล็กๆค่ะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ กุ้งนี่ก็ลวกแล้วนะคะ ของทุกอย่างนี้คือพวกเนื้อสัตว์นี้จะสุกจะลวกแล้วสุกหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชเอาไว้สำหรับผัดนะคะพริกไทยค่ะ แล้วก็เราใช้น้ำตาลทรายธรรมชาติ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไข่เราใช้ไข่2ฟองนะคะ เราได้ลงกระทะทำให้เขาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราใช้ข้าวหอมชามก๋วยเตี๋ยวค่ะ 7.5 ค่ะ1ถ้วยนะคะ ข้าวนี่ถ้ามันร้อนๆนะคะ เพื่อนๆไปแช่ในถังน้ำแข็งเลยในตู้เย็นให้เขาเย็นก่อนนะคะ จะได้ผัดง่ายๆไม่เละนะคะ วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ เราไปลงมือทำกันได้แล้วนะคะ ลงมือผัดกันได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเราจะใช้นิดหน่อยนะคะ นิดเดียวค่ะ จะใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงไปค่ะ เจียวเขานิดๆหนึ่งค่ะ ให้เขามีกลิ่นหอมหน่อยค่ะ เจียวหอมแดงพอเริ่มหอมนิดๆนะคะ เริ่มเหลืองนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ ปลาร้าบองนะคะ ใส่ปลาร้าบองนี่ลงไปเลยนะคะ ปลาร้าที่ผัดแล้วเครื่องเทศพร้อมแล้วนะคะ ใส่มาเลยค่ะ ขอบอกค่ะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเลยนะคะ หอม ตามด้วยข้าวเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศเลยนะคะ ปลาร้านี่มันจะมี รส เค็มรสเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามันอ่อนเค็มไปเราปรุงน้ำปลาเพิ่มได้นะคะนี่เติมด้วยน้ำตาลลงไปนะคะน้ำตาลใส่หมดเลยนะคะ แต่ปลาร้าวันนี้มันจะรู้สึกจะจืดไปนิดนึงค่ะเราเติมน้ำปลาได้นะคะ ของทุกอย่างชิมได้ค่ะที่ไม่บอกเพื่อนๆว่าต้องเตรียมน้ำปลาด้วยทีแรกเพราะว่าปลาร้ามันจะมีรสชาติเค็มแต่ปลาร้า ที่น้องทำมาให้นี่มัน ไม่เค็มค่ะอร่อย จะจืดไปนิดนึง แล้วเราก็ชิมรสชาติได้นะคะ โอเลยค่ะโอเคเลยเนื้อสัตว์ลงมาได้เลยนะคะ ใส่กุ้ง ใส่ของทุกอย่างลงเลยค่ะ ตามด้วยไข่นะคะไข่ที่เราทำสุกไปแล้วนะคะ เราต้องการความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ถ้าปลาร้าเราเปรี้ยวมากเราก็ไม่ต้องใส่นะคะถ้านี่มันเขาไม่เปรี้ยวเราก็เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวของมะนาวไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ผักที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะใส่ไปเลยค่ะตามด้วยพริกไทยไปเลยนะคะ ต้องการให้เขาเผ็ดร้อนขึ้นอีกนิดนึงกับความหอมของพริกไทยค่ะ เราจะเร่งไฟ รอบนึงนะคะ ไงคะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะหน้าตาน่าทานไหมจ้าเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ ว่าข้าวผัดปลาร้าของเราจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะจ๊ะ ไม่ยากง่ายแต่อร่อยนะจ๊ะ จ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ข้าวผัดปลาร้าบองของเรานะจ้าหน้าตาน่าทานไหมจ้า ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะจะลืมนะจ๊ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะแล้วจะลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ